ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดหลังจากกดปุ่มไลฟ์โดยเฉพาะมือใหม่เนาะก็กังวลใจว่า เออไลฟ์เนี้ยจะมีใครมาดูฉันไหมเนาะตั้งเป้าร้อยเลยค่ะ บอกว่าโอ้โหถ้าไม่มีใครมาดูฉันเนี่ยฉันจะไปต่อยังไงฉันเขินอายฉันไม่รู้จะไปยังไงไม่มีใครมาเล่นกับฉันเลย ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้นะห้ามคิดนะคะว่าใครจะดูเราไม่ดูเรามันเรื่องของเขาแต่สิ่งที่เราทำเราถ่ายทอดคือเราถ่ายทอดจากความสุขความหวังดีเท่านั้นพอค่ะ ห้ามที่สองคือห้ามกลัวห้ามกังวลเมื่อตัดสินใจกดปุ่มไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมานั่งงงนั่งอึ้งว่าเอ้าเอายังไงต่อดีวะอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องค่ะเมื่อเรามีสคริปต์ของเรามีเรื่องราวที่เราจะต้องถ่ายทอดเราพูดไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจว่าใครเขาจะเข้ามาดูเราหรือไม่ช่วยกันแชร์แบ่งปันออกไปให้มือใหม่ฝึกไลฟ์ได้มีกำลังใจในการออกหน้ากล้อง